กลางดึกคืนเดือนดับ ผมกับเพื่อนบ้าพลังคิดสนุกท้าพิสูจน์ดีเจผีในป่าช้าเก่าแก่ ใครๆก็ว่าแถวนั้นเฮี้ยนสุดๆ พอไปถึงบรรยากาศแม่งโคตรวังเวง เสียงหมาหอนดังมาจากไหนไม่รู้ ผมเลยเปิดเพลง อี ดี เอ็ม แข่งซะเลย เบสหนักๆกระหึ่มป่าช้า เพื่อนผมเต้นยับ นึกว่าเท่ เฮ้ย ไอ้บ้า เบาๆหน่อย เดี๋ยวเจอดี ผมเตือนมัน แต่สายไปแล้ว เสียงเพลงผมเริ่มเพี้ยนเพี้ยน เหมือนมีใครแทรกซ้อน ผมมองไปรอบตัว ขนลุกซู่ จู่ๆ เงาตะคุ่มคุ่มก็โผล่มาข้างหลังเพื่อนผม ผมรีบตะโกน เฮ้ย ระวัง เพื่อนผมหันไป มองหน้าผมแบบงงๆ แล้วเงาตะคุ่มนั้นก็พุ่งเข้ามา ผมเห็นเต็มตา เป็นผู้หญิง ผมยาว หน้าขาวซีด เท่านั้นแหละ ผมกับเพื่อนเผ่นป่าราบไม่คิดชีวิต ตั้งแต่วันนั้นผมเข็ดกับการท้าทายอะไรแผลงๆอีกเลย อย่าหาทำ ชีวิตสำคัญกว่าเยอะ